ตอนนี้ขบวนของประชาชนนะครับ เริ่มเคลื่อนออกไปแล้ว หัวขบวนน่าจะไปถึงสะพานผ่านฟ้าด้านหน้านู่นแล้วนะครับ น่าจะไปถึงสะพานผ่านฟ้าด้านหน้านู่นแล้วนะครับ ส่วนท้ายขบวนเราเนี่ยน่าจะอยู่สะพานปิ่นเกล้านะฮะถ้า พูดถึงรถนะฮะรถยนต์ต่อท้ายขบวนมากนะเยอะมากเลยนะครับ จากคนเดินก็มอเตอร์ไซค์นะฮะมีมอเตอร์ไซค์ขบวนมอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วก็ตามจากมอเตอร์ไซค์ก็เป็นรถยนต์นะ ส่วนน้ำเราก็แจกกันท้ายรถนะ ขณะขบวนเคลื่อนไปก็มี คนเข้ามารับน้ำเรื่อยๆนะฮะก็แจกกันท้ายรถอย่างนี้ นะฮะพี่น้องประชาชนออกมากันมากมายนะครับโอ้สู้ร่วมกันมากมาย นะครับ เป็นภาพที่สวยงามและเป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะดีมากเห็นพี่น้องคนไทยออกมาต่อสู้ร่วมกันแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจมากครับ เราไม่รู้นะครับว่าขบวนเราจะไปได้ถึงไหนตอนนี้ทราบว่า ตรงสะพานผ่านฟ้ามีการปิดกั้นแล้วนะครับสะพานผ่านฟ้ามีการปิดกั้นแล้วเราไม่ทราบเหมือนกันว่าขบวนเราจะไปได้ถึงไหนแต่เราก็จะไปครับ คอมเมนต์ให้ชัดเจนด้วยนะครับผม ขบวนยังเคลื่อนไปเรื่อยๆฮะ หน้าสุดเป็น มวลชนที่เดินนะครับแล้วต่อด้วยมอเตอร์ไซค์นะฮะ
รถน้ำแข็งเอาให้น้ำแข็งให้หน่อย รถน้ำแข็งเอาน้ำแข็งให้หน่อย ไปส่งตรงนี้แล้วก็ไป เดี๋ยวใจเย็นๆขบวนมันเลื่อนอยู่
ขบวนเคลื่อนอยู่ เดี๋ยวก็หยุดแล้ว
พร้อมเดี๋ยวก่อนบอกคนขับรอก่อนหยุดก่อนเอาน้ำแข็งก่อน ตังค์เท่าไหร่ ฝากเท่าไหร่วะ
บอกคนขับรถรอก่อน อ๋อพอดีน้ำแข็งมาส่งนะเดี๋ยวเราต้องหยุดรับน้ำแข็งก่อนสั่งน้ำแข็งมา